สวัสดีค่ะ
สวัสดีค รับ
และนี่คือรายการบทเพลง
บทเพลงเยาวชนสร้าง
เยาวชนสร้างชาติ
ชา ติ พบกันเช่นเคยครับพี่เฟรมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนแล้วกันสัปดาห์นี้ให้ผมก่อนบ้างพี่เฟรมแนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ โอเคได้เลยเธอได้เลย
หลายๆครั้งแล้ว ขอก่อนบ้างนะฮะ <laughs> ยอมไม่ได้ครับยอมไม่ได้
ได้ค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณแท็กครับเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่6
สวัสดีค่ะ พี่เฟรมนะคะ บัณฑิตครูอาสารุ่นที่6ค่ะ
นะครับก็ขอนิดนึงนะครับสัปดาห์นี้พี่เฟรมเพราะว่าเป็นเทปพิเศษครับ
โอ้โห
เพราะว่าในหลายๆครั้งหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นเทปของ พี่ๆเยาวชนจากทั่วประเทศใช่ไหมฮะแต่เทปเนี่ยเป็นเทปของใครครับพี่เฟรมครับเทปของ
เป็นเทปของพี่บัณฑิตครูอาสาค่ะ
ครับซึ่งพี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นบุคคลที่ค่อนข้างจะฮอต พอสมควร พี่ทั้งสองคนนี้นะฮะคือเอ่ยชื่อไปเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักพี่ๆทั้งสองคนนี้นะฮะคือถ้าทำท่าอย่างเงี้ย
โอ้โห อือหือ โอ้โห
เขาจะรู้พี่บลีเขาจะรู้อ๋ออุ๊ยหลุดปากอุ๊ยหลุด
อุ๊ย เป็นความลับ
ก็อย่างที่บอกพี่เฟรมครับในสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเทปพิเศษของพี่ๆบัณฑิตครูอาสานะครับซึ่งเขาก็โลดแล่นในวงการของดีเก่งกล้ามานานพอสมควรนะครับแล้วก็เพลงวันนี้เนี่ยพี่เฟรมที่เขาเอามาฝากเราเป็นเพลงแบบแนวไหนฮะเป็นยังไงนะ
เป็นแบบสบายสบาย
สบายสบายนะฮะ
ฟังแล้วแบบ สบายผ่อนคลาย
ฟังแล้วแบบ ละลื่นหูฟังสบายฟังลอยฟังเวลาทำข้อสอบฟังเวลาที่เราไปนั่งชิลๆริมอ่างล้างหน้า
ฟังแล้วลอยเลยเหรอ ฟังแล้วลอยเลย
ใช่ครับนั่งชิวๆริมอ่างล้างหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะฟังเพลงนี้ได้
อ่ะ อืม สุดยอด เดี๋ยวพี่เฟรมจะลองไปเวลาที่อยู่อ่างล้างหน้าแล้วเปิดเพลงนี้
ใช่ครับเวลายืนแปรงฟันใช่ไหมเฟรมครับเราก็เปิดเพลงนี้ไปเราก็จะแปรงตามจังหวะพึบพับพึบพับ คือมันใช้ได้จริงนะผมเคยทำนะพี่เฟรมนะ
จริงๆเนี่ยวงเนี้ยเข้ามาสัปดาห์แรก ชื่อวงเขาว่า Tree House แต่ว่าวันเนี้ย
ที่ครับ
เขา มาเป็นคู่ดูโอมา2คน
ครับ
นะคะ ถ้าจะบอกลิฟกับออยก็ไม่รู้ว่าพี่ๆเยาวชนรู้จักหรือเปล่าทันไหม
นี่อันนี้
ใครทัน
ไม่น่าลิฟกับออยครับน่าจะเป็น
อันนี้เป็นอะไร
ลอยกับอิฟลอยกับอิฟอะไรสักอย่างนี้ครับ
ลอยกับอีฟ
เพราะว่าหน้านี่มาสู้แสงมาก่อนเลยฮะลอยลอยมาเลยหน้าลอย
ออร่า นี่
แต่หล่อเขาหล่อหน้าตาดีเขาหน้าตาดีเขาหน้าตาดี
อยากว่าเขา อ๋อ
ผมก็ยกให้เขาเป็นไอจอนเลยนะ
ไอดอล
ไอดอล เล่นมุกนิดนึงครับนิดนึง
อยากเห็นไอดอล อยากเห็นไอดอลพี่ขุนแท็กแล้ว
ครับ
ถ้าพี่ขุนแท็กขนาดนี้ไอดอลจะขนาดไหน
ใช่ก็ต้องจะพอก็น่าพอสมควร
คือ ถ้าพี่ขุนแท็กเก่งขนาดนี้ไอดอลจะเก่งขนาดไหน
ก็น่าจะพอสมควรเหมือนกันนะพี่เฟรมนะ
อ่า
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วนะครับพี่เฟรมไปพบกับบทเพลงนี้เลยกับพี่ๆบัณฑิตครูอาสาจะเป็นใครไปดูกัน
ค่ะ ไปเลย ไปเลยค่ะ
เพลงนี้ แต่งขึ้นมาเพื่อให้เธอได้รู้ ไม่ว่าอยู่ที่ใดยังไงก็ตามแต่ก็ทำดีได้ขึ้นอยู่กับเรา ฟังเพลงนี้ อยากจะชวนทุกคนมาทำดี ไม่ว่าจนหรือรวยยังไงก็ตามแต่ก็ทำดีได้ด้วยมือของเรา ก็ทำดีได้ด้วยใจของเรา ลองมองให้ดีว่าความดียังอยู่ ดูรอบตัวของเรา หากเรามาช่วยกันสังคมจะน่าอยู่ มารวมมือกับพวกเรา คนดีเต็มแผ่นดิน ลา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  ลา ลา ลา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  ลา ลา ลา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  เมื่อฟังเพลงนี้ อยากจะชวนทุกคนมาทำดี ไม่ว่าจนหรือรวยยังไงก็ตามแต่ก็ทำดีได้ด้วยมือของเรา ก็ทำดีได้ด้วยใจของเรา ลองมองให้ดีว่าความดียังอยู่ อยู่รอบตัวของเรา หากเรามาช่วยกันสังคมจะน่าอยู่ มารวมมือกับพวกเรา คนดีเต็มแผ่นดิน ลา ลาลาเรามาทำดีด้วยกันลา ลาลาเรามาทำดีด้วยกันลา ลาลาเรามาทำดีด้วยกันลาลาเรามาร้องเพลงชวนทำดีต้องบอกกันลาลาเรามาร้องเพลงชวนทำดีต้องแบ่งปันลาลาเรามาร้องเพลงชวนทำดีต้องแบ่งปันลาลาเรามาร้องเพลงชวนทำดี มาสร้างชาติกัน
อือหือพี่ขุนแฮท
ครับ
ไอดอลของพี่ขุนแฮทเนี่ยสุดยอดจริงๆค่ะ
แน่นอนนะ ซึ่งผมไปทราบมาว่าเขาเนี่ยสามารถแบบร้องเพลงเลียนเสียงได้หลายๆคนมากเสียงเหมือนพี่แอดคาราบาวก็ทำได้เสียงเหมือนพี่ป้างนครินทร์พี่แบงค์วงแคลสพี่เสกโลโซพี่ปูวงศิษย์เนี่ยเขาสามารถทำเสียงแบบนี้ได้หมดซึ่งเป็นบุคคลที่มีความสามารถมากๆกับสำหรับพี่บรูซลีกับพี่เจมส์เนี่ย
อ่า โห อือหือ อ่า สุดยอดแล้วคุณเป็นลูกศิษย์เขาเนี่ยเรียนเสียงได้ไหมเรียนเสียงอะไรได้บ้าง
ครับ เรียนเสียงอะไรบ้างก็น่าจะเป็นพี่แอดคาราบาวไหมฮะแหมส่งมาปุ๊บปั๊บเลยนะครับ
อ่านิดนึงนิดนึงขอนิด
เลือกผู้แทนให้กาที่เบอร์ถ้าเลือกตัวเธอให้ดูที่หน้า <laughs> ได้ไหมฮะ
<laughs> ได้ได้
เริ่มส่งอะไรมาเนี่ย ก็ได้อยู่ถือว่าได้อยู่
มี วงของตัวเองไหม พี่ขุนแท้มีวงของตัวเองไหม
มีครับแน่นอนว่ามีชื่อวงว่า
โอ้ยชื่ออะไรชื่ออะไร
ซี่โครงเสียดนี่หลายคน
ซี่โครงเสียง
อาจจะไม่รู้ ซี่โครงเสียด
อือหือ วันหลังเอาทั้งวงมาออกรายการเราได้นะ
ได้ครับเพราะว่าดิวกับโปรดิวเซอร์ไว้แล้วว่า
โอ้โห
เราจะเอาวงของ ผมเองเนี่ยที่ก่อตั้งมานานแสนนานเนี่ยมาแสดงความสามารถนะครับ พี่เฟรมพูดถึงเพลงที่ผ่านไปเมื่อสักครู่ดีกว่า
ค่ะ
พูดแล้วรู้สึกคิดถึงบรรยากาศค่ายนะพี่เฟรมนะบรรยากาศที่เราได้ไปออกค่ายตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศเนี่ยมันรู้สึกคิดถึงกิจกรรมอะครับเพราะว่า
อืม
จะพูดไปในการชวนการทำดีเนี่ยความดีมันก็สามารถทำได้ทุกที่นะพี่เฟรมนะแต่บรรยากาศค่ายที่ไปพบปะพี่ๆเยาวชนเนี่ย มันทำไม่ได้พี่เฟรมมันจะร้องไห้อะครับ
เราต้อง สู้ต่อไปนะคะโควิดหายเจอกันแน่นอน
ใช่ เจอกันแน่นอน
โควิดหายเจอกันเลย
ให้คำมั่นสัญญานะครับ
อ่า
และฝากหน่อยครับพี่เฟรมครับสำหรับเยาวชนที่มีความสามารถพี่เฟรมครับเรา
นะคะก็อยากจะฝากสำหรับรายการของเราบทเพลงเยาวชนสร้างชาตินะคะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงไม่ใช่ของแฟนคลับทุกคนแล้วก็พี่ๆเยาวชนที่ติดตามรายการเรานะคะที่มีความสามารถด้านดนตรีก็สามารถส่งความสามารถมาได้ไม่ว่าจะเป็นเดี่ยวนะคะเป็นดูโอคู่หรือจะเป็นวงจะแต่งเพลงจะ
ครับ
cover สำหรับใครที่อยาก cover นะคะเกี่ยวกับบทเพลงเยาวชนสร้างชาติก็สามารถเข้าไปดูได้ใน NBI Youth Music แต่สำหรับใครที่มีความสามารถในการแต่งเพลงก็สามารถแต่งเพลงเข้ามาได้เลยนะคะในเนื้อหาของเยาวชนสร้างชาตินะคะก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ในเพจ NBI Youth Club ค่ะ
ครับ ไปสะดุดตรงการแต่งเพลงครับพี่เฟรมครับ เราเนี่ยอาจจะมีความสามารถในการแต่งเพลงได้หรืออาจจะแต่งได้ปุ๊บอาจจะร้องไม่ค่อยเท่าไหร่ เรามีนักร้องให้หลายคนเลยซึ่งเป็นพี่เยาวชนเนี่ย จากทั่วประเทศเนี่ยเสียงดีเยอะแยะมากมายถ้าคุณแต่งมาได้เนี่ยเราจะนำบทเพลงนี้ไปให้นักร้องที่เสียงดีร้องแล้วเราจะมาสัมภาษณ์คุณผู้ที่เป็นคนแต่งอยากจะสัมภาษณ์ตัวว่าแต่งมาได้ยังไงเนื้อหาที่มีความหมายกินใจ กินใจขนาดนี้เฟรม
หรือแบบแต่งมาแล้วเลือกนักร้องมาเลยสมมุตินะแต่งเพลงนี้แต่งให้พี่ขุนแท็กร้อง
เลือกเลย ใช่ครับจิ้มเลยคุณเอาคุณขึ้นหน้าจอมาคุณสามารถจิ้มได้เลยนักร้องจะเอาใครคุณจิ้มได้เลยเพราะสิทธิ์นั้นมันเป็นของคุณอยู่แล้ว
ได้ ใช่
ครับพี่เฟรม
สามารถส่งเข้ามาได้เหมือนกัน
ครับ
ก็ยังคงรอคอยนะคะพี่ๆเยาวชนที่มีความสามารถที่จะมาจอยมาร่วมสนุกด้วยกันกับเวทีนี้บทเพลงเยาวชนสร้างชาตินะคะ
ครับสำหรับรายการของพวกเรานะครับบทเพลงเยาวชนสร้างชาตินะครับสำหรับพี่ๆแล้วดูนะครับก็กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคนที่ชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปรัวๆรัวๆเลยนะครับ วันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีรายการดีๆอีกรายการหนึ่งที่เราต้องฝากเพราะว่าเขาเนี่ยจะย้ำมาว่าฝากให้เขาหน่อยเพราะรายการเนี่ยไม่ค่อยมีเรตติ้งดีเท่ารายการวันของเรานะครับ ก็อยากจะให้เราฝากให้หน่อยพี่เฟรม
ต้องเข้าซีนดราม่านิดนึงนะต้อง
ทำไมฮะ
ขอฝากรายการเพื่อนเนี่ยนะคะพรุ่งนี้ค่ะชมรมเยาวชนสร้างชาติ
ครับ
Open Club นะคะเขาเป็นรายการที่ดีนะเป็นรายการที่จะไปเปิดชมรมให้กับ เราเนี่ยได้ดูว่าในทั่วประเทศเนี่ยชมรมของพี่น้องเราเนี่ยกำลังทำอะไรบ้างมีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะเราสามารถไปติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะกับชมรมเยาวชนสร้างชาตินะคะ
ครับ
พลาดไม่ได้เลยค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เนี่ยวันอังคารจะพบกับพวกเรานะครับก็ฝากพิธีกรนะตัวน้อยๆ2คนนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆเยาวชนทุกคนนะครับ แล้ววันนี้พี่เฟรมเสียดายเนาะเราต้องขอกล่าวคำว่าลาไปก่อนแล้วเพราะเวลาหมดแล้วพี่เฟรมแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะพี่เฟรมนะสำหรับวันนี้พวกเรา2คน
มา โอเค
ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วเจอกัน
บ๊ายบาย
สัปดาห์หน้าบ๊ายบายพี่ๆเยาวชนทุกคนบาย
บาย